สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวย top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus สองจุดศูนย์ Sport นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านิ่มมาก ๆ เลยนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction Push Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้งานรถ สองหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยขับดีนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะอุ้ยด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะขนของได้เยอะนะคะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาไม่ถึง สามแสนนะคะ ได้รถ ห้า ประตูไปใช้และอีกอย่างหนึงเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ขับดีขับมันเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถที่ค่อนข้างที่จะทนทานนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ body คือแข็งแกร่งนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Ford Focus เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ ออปชั่นเต็มเลยค่ะ มูนรูฟไฟฟ้า Push Start Airbag เอ บี เอส นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ Full Option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองพัน ห้า ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ